สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หนูพากินนะคะ วันนี้ได้ ตำถั่วจ้ะ แล้วก็มีปลากระเบนแห้งทอดนะคะ แล้วก็มีไก่ทอดค่ะ เค เอฟ ซี ของหลานชาย วันนี้หลานชายมากินด้วยนะคะ น้องอะไร ชื่อน้องอะไรลูก
ออโต้ครับ
โอ้ยน้องออโต้กินกันเลยดีกว่าจ้ะ ไปลุยลูก วันนี้ เขามาบ้านยายเขามาบ้านยาย เอ่อ บ้านย่าตั้งแต่เมื่อคืนละ เอ้ยเมื่อวานจ้ะ มาบ้านย่าตั้งแต่เมื่อวาน
กลับไปที่หน้าเขา
อืม ปู่กับย่าไปรับมา อืม แม่ลืมบอก มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ กินด้วยกันนะคะ อาทิตย์ที่แล้วเขาไม่ได้มา เพราะว่าพอดีหน้าบ้านเขาติดโควิด เลยไม่กล้าให้เขามา พอดีตอนนี้ อ่า หน้าบ้านเขา อ่า สามีกับลูกเขาไม่ติด แต่เมียกับลูกเขาไปอยู่ โรงพยาบาลสนามนะคะ ก็เลยปู่กับย่าไปรับมา เลยเอามากินด้วยเลย อร่อยไหม <laughs> ปู่กับย่าเขาสั่ง เค เอฟ ซี มาให้กิน ไก่ทอด กลัวหลานกินเผ็ดไม่ได้ อืม ปลากระเบนแห้งทอดนะคะ อร่อย เอาไหม ไม่เอา มี เค เอฟ ซี กินแต่ เค เอฟ ซี วันนี้อยากกินตำถั่วจ้ะ มีกระถินนะคะ เขาอยู่จนถึงวันอาทิตย์ ก็น่าจะมากินด้วยกันอยู่เรื่อย
กับน้องชายอีกคนหนึ่ง
น้องสาวสิลูก ใช่ไหม น้องหนูก็น้องสาวไม่ใช่เหรอ น้องออร์แกน
เดี๋ยวเฟิร์สก็จะมากินด้วย
อันนี้ อ๋อ หลานจะมาจากกรุงเทพด้วยจ้ะ หลานอีกสองคนจะมาจากกรุงเทพ อยากจะมานั่งกินตรงนี้
เป็นผู้หญิงกับผู้ชายครับ
หลานสาวกับหลานชายนะคะ ไม่เอาไก่เนี่ย อืม แม่ตำใส่ปูดองนะคะ ตำถั่ว อร่อยไหม ยายเขาสั่งไว้ว่ายายเขากินเยอะ เขาตัวอ้วน <laughs> เขาเป็นคนกินเยอะ สายกินเลยจ้ะ เห็นอะไรนี่ หิวไปหมด น้ำอัดลมในของโปรด <laughs> ป้าฉีกให้เหรอเนี่ย ฉีกเองได้ไหม เมื่อกี้น้องสาวเขาก็มาอยู่ใกล้ๆนะคะ วุ่นออกไปแล้ว <laughs> ไปกับย่า อืม เอามาล้ามาลูกนึง เป็นไงอ่ะ
เผ็ด
มันเผ็ดอะไรอ่ะ
พวกนั้นมันเผ็ดนิดนึง
มันไม่เผ็ดนะมันเป็น ไก่ป๊อปธรรมดา ป้าไม่ได้สั่งแบบวิงแซ่บมาให้
อันนี้คืออะไร
ไก่ทอดนั่นไงป้าฉีกออก กินด้วยกันนะคะ ชวนเพื่อนๆกินด้วยหน่อย กินด้วยกันนะครับ
กินด้วยกันนะครับ
<laughs> พอดีแถวบ้านเขาทำงานนะคะออกเหล็ก ก็จะมีเสียงเข้ามาบ้าง ถ้าชอบใหม่ๆแล้วกินเลยเนี่ย กรอบอร่อยจ้ะแต่ถ้าทิ้งไว้นานๆแบบ หลายชั่วโมงเหนียวเคี้ยวไม่ได้ <laughs> แต่อร่อยนะคะปลากระเบนแห้งทอด ป้าหันห้อง อืมเจ๊มองไม่เห็น อร่อยไหม ขโมยของหลานกินอ่ะ ขอกินหน่อยได้ไหม
หรือถ้าเรากินด้วยมันเยอะ
อืมกินไม่หมดก็ไม่เป็นไรว่ากินตอน
มันเวฟได้
อืม ไว้กินเวลาหิว ตอนแรกแม่ว่าจะถ่ายมุมโซฟานะคะ มันกว้าง มันมีโต๊ะกินข้าว แต่มันมันมันแลมืด <laughs> เลยพาหลานมานั่งทำคลิปอยู่ตรงนี้ถ่ายตรงนี้มันสว่างดีจ้ะ แต่มันจะแคบหน่อยโต๊ะมันตัวเล็ก หืม กลับนะคะ
ไก่ เอฟ ซี กินไก่ เค เอฟ ซี ไปน้ำตาม
เค เอฟ ซี คำน้ำคำ เขากินข้าวเขาก็กินอย่างนี้นะเขากินข้าวคำน้ำคำเหมือนกัน พอกินไหม กินหมดป่ะ
มากินไก่กินแต่ไก่ป๊อป
อืม อ่ะ ไม่กินไก่นะ
ก็จะกินไก่ป๊อปให้หมดก่อนค่อยกินไก่
เขากินไก่ ทอดเขากินปีกมันนะ กินด้วยกันนะคะ มันมีกระดูกอ่ะ เดี๋ยวเด็กก็ปิดเทอมแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
อืมเดี๋ยวใกล้จะปิดเทอมกันแล้วจ้ะ ลูกสาวนี่ก็สอบเสร็จแล้ว เหลือแต่ลูกชาย เสร็จวันที่สิบสอง
สิบสองไหนอะ
สิบสองเดือนนี่แหละ โอโตเสร็จยัง
ยัง
ยัง ปูดองกำลังดีเลยจ้ะ ไม่เค็มมาก ป้ากับหลานต่างคนต่างกิน โอ้ย อิ่มแล้วนะคะ แม่ฝากช่องแม่หนูพากินด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้เข้ามาดูแล้ว ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ